ที่ผมยืนอยู่นี้เขาเรียกว่าน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปชมน้ำตกผากล้วยไม้ เพื่อนๆเข้ามาก็ฝากกดติดตามช่องด้วย น้ำตกผาผากล้วยไม้อยู่บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะพาลงไปชมนะครับ ว่าเป็นยังไง ที่ผมกำลังจะเดินลงไปนี้ก็คือน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ เขาบอกว่า ต้องเดินลงไปประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับ อันนี้จุดลงทะเบียนนี้เขาก็ยังให้ลงทะเบียนทุกครั้งอยู่นี่ครับ เจ้าหน้าที่ไม่อยู่ครับเปิดเวลาหกถึงสิบสี่นาฬิกานะครับ เดี๋ยว ผมจะพาเดินลงไปดู ตรงนี้ก็เป็นลานกางเต็นท์ได้ด้วยนะครับ เขาก็บอกแค่ระวังลิงครับ จุดแตกต่างตรงนี้กับจุดกางเต็นท์ลำตะคองลำตะคองคนกางเต็นท์เยอะมากครับ ผมก็ไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไรไม่รู้ทั้งที่ที่ตรงนี้ก็อากาศเย็นดีเหมือนกัน เดินเข้ามาสักพักหนึ่งเขาก็จะบอกว่าน้ำตกผากล้วยไม้ส่วนที่ลึกที่สุดแค่สองเมตรครับ สถานการณ์น้ำปลอดภัยครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยมีชื่อเบอร์โทรครับ ศูนย์บริการแจ้งเหตุเนี่ยมีเบอร์โทรสำหรับลูกค้า มา เที่ยว สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวครับ จุดนี้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปนะครับ เขาบอกว่าต้องเดินไปถึงสองร้อยเมตรก็จะถึงน้ำตกก็ก็จะเดินครับถือว่า ไม่ไกลมาก เนี่ย ก็ลักษณะน้ำตกนี่น่าจะไม่สูงไม่ใหญ่มาก เท่าที่ดู ไปตามเส้นทางที่เขาทำไว้นะครับ ตอนนี้ก็เดินลงคนเดียวครับแต่อยู่ลานจอดรถเห็นหก รถหกคันแสดงว่ามีคนอยู่ข้างล่างครับ เพราะฉะนั้นมีนักท่องเที่ยวแน่ไม่ต้องกลัวครับ จะต่างจากที่ผมไปทาง ภูหินล่องกล้าอันนั้นมันค่ายพอตขอก็คอมีการสู้รบกันตาย <laughs> ก็เลยไม่กล้าไปครับ เส้นทางเข้าดูน้ำตกผากล้วยไม้ครับก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับก็คือการ ทาง ลาดยางหรือ ปูนครับเดินธรรมชาติแท้ๆเลยครับ เดินมาสักพักแล้วนะครับ ก็เป็นแบบนี้ฮะ ก็ เห็นนักท่องเที่ยวเดินสวนออกไปสองคนเขาบอกว่ามีคนอยู่ข้างในอีกสอง เขาก็มาเป็นคู่ท่องเที่ยวไม่ได้เป็นศิลปินเดี่ยว เดินมาสักพักได้ยินเสียงน้ำแล้วนะครับ ได้ยินเสียงน้ำแล้ว ก็จะดูนะครับว่า จะสวยขนาดไหนสำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ ครับแต่ว่าเหวนรกอันดับหนึ่งแล้วนะครับ ความสวยงาม อ่ามีการเดินขึ้นอีกครับนี่ระหว่าง ทางน้ำตกจะจะเป็นประมาณนี้ หลังจากเดินมา ตามตามไหลข้างทางมา จะดูนะครับว่าตรงที่จะให้ชมน้ำตกคือจุดไหน เพราะว่าเดินเข้ามาลึกพอสมควร เนี่ย ผมไม่เห็นส่วนไหนที่จะบอกว่าเป็นส่วนของน้ำตกเลยครับที่ว่าเป็นผา แต่ถ้าเดินไปกว่านั้นไกลกว่านั้นก็คงจะไม่เดินเดินแล้วครับ นี่คือสภาพน้ำตกของน้ำตกผากล้วยไม้นะครับ ไอเอ่ออะไรนะ ไม่ไม่ใช่ผากล้วยไม้อะไรนะ ก็ใช่ครับผากล้วยไม้ครับอันนี้ นะ ก็ยังเป็นสภาพแบบนี้ ไม่มีส่วนไหนสวยเลยครับ เดิน เดินสำรวจเข้ามาไกลแล้วครับ ไม่มีตรงไหนสวยเลย น้ำตกผากล้วยไม้ ครับ ก็เป็นทานน้ำประมาณอย่างนี้ไปเรื่อยๆประมาณนั้น เมื่อสักครู่ผมแวะให้ดูแล้วนะครับถ้าถ้าตรงนั้นเป็นน้ำตกจริงๆก็ ความสวยไม่มีแล้วครับมีแค่นี้ ก็ดูต้นไม้ใหญ่ เห็นน้องเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวอยู่ข้างในอีกสองคนนั้น ต้นสะบ้าลิง ผมว่าคงจะหมดแค่นี้ครับเพราะว่าการจะมีน้ำตกได้มันต้องมีหน้าผา ถ้าเดินเข้าไปเรื่อยๆอีกคง คงไม่เดินแล้วครับ ก็ ก็รอยคนเดินนะครับผมไม่รู้ผมไปยังไม่ถึงหรือเปล่าเดี๋ยวจะดูนะครับ คงจะไม่แล้วครับ จุดที่สูงที่สุดก็ตรงน้ำที่ดังแรงๆตรงนั้นแหละครับ ไม่น่าจะมีจุดไหนที่มันแรงกว่านั้นแล้ว ไม่สวยครับไม่สวย เขาบอกว่าอีกหกร้อยเมตรจะถึงเอาไม่ไหวแล้วมั้งครับกลัวเจอช้างเจอช้างเจอแซงนะคงจะพอสำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ ก็น่าจะบรรยากาศก็จะตรงที่ผมแวะลงนั่นแหละครับ พอเสียงน้ำดังมากที่สุดแล้ว เพราะว่าจุดที่มีน้ำตก มันก็ต้องเสียงน้ำกระโจนอย่างนั้นอยู่แล้ว จะไม่เดินตามเข้าไปแล้วสำหรับน้ำตกผากล้วยไม้ฮะก็คงเพียงเท่านี้ครับ จุดนั้นแหละครับ เป็นน้ำลดหลั่นมาก็ไม่เชิงน้ำตกดีเท่าไหร่